วอนั่นเองนะครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียดูแบบไหนครับ จะมีรูนะครับ ดูรูตรงนี้ เหรียญละ 500 บาทนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับ ที่ FC จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้น เดี๋ยวเรามาดูกันว่าข้างในจะเป็นอะไรกันบ้างนั้น เรามาชมกันพร้อมๆ กันนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆ ของทางช่องด้วยนะครับ ก่อนที่จะเข้าใน EP ของเรานะครับ จะมาอธิบายเกี่ยวกับเหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเบี้ยวามีทั้งหมดกี่เนื้อ เหรียญชวาตระกูลยาซีน หรือว่าเหรียญเบี้ยวานะครับ โดยทั่วๆ ไปจะมีอยู่ทั้งหมด 4-5 เนื้อนะครับ เนื้อที่หนึ่งก็จะเป็นเนื้อดีบุกนะครับ หรือว่าเนื้อตะกั่วดำนะครับ หน้าตาก็จะออกดำๆ แบบนี้นะครับ เนื้อที่สองก็จะเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ เนื้อนิกเกิลหรือว่าเหรียญเนื้อโลหะผสมนั่นเองนะครับ จะออกขาวๆ อย่างนี้ อย่าไปสลับกับเนื้อเงินนะครับ เดี๋ยวจะมีบอกให้นะครับ เนื้อที่สามก็จะเป็นเนื้อทองเหลือง เนื้อทองเหลืองชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าออกเหลืองๆ นะฮะ ทองเหลืองก็จะออกเหลืองๆ นะครับ แต่ว่าเป็นเหรียญนี้เป็นเหรียญที่เราเจอทั่วๆ ไปนะครับ จะเจอเยอะที่สุดนะครับ ของผมก็มีเกือบ 100 เหรียญนะครับ ยังหาง่ายอยู่นะครับ เนื้อที่สี่ก็จะเป็นเนื้อเงินนะครับ เนื้อเงินก็จะออกขาวๆ ถ้ามันเก็บไว้นานๆ เก็บไว้ดี ก็จะออกเหลืองๆ ดำๆ อย่างนี้นะฮะ ก็ปล่อยไว้แบบนี้ดีแล้วนะครับ เพราะว่ามันเสน่ห์ดีฮะ พยายามอย่าขัดอย่าล้าง เดี๋ยวราคาตกนะครับ เนื้อที่สี่ก็เป็นเนื้อเงินนะครับ อย่าไปสลับกับพวกเนื้อนิกเกิลนะครับ เนี่ย เหรียญขวานิกเกิล เหรียญซ้ายเป็นเนื้อเงินนะครับ สองเหรียญนี้ราคาต่างกันลิบลิ่วเลยนะครับ ส่วนวิธีการดูอะไรยังไง เดี๋ยวมีบอกใน EP อื่นนะครับ เนื้อที่ 5 ก็จะเป็นเนื้อชินนะครับ สลามและสวัสดี FC นะครับ วันนี้ผมจะมาแกะพัสดุนะครับ ที่ FC ส่งของมาก่อนหนึ่งชิ้นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าของที่เขาส่งมาเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเขาส่งเหรียญเบี้ยวามานะครับ บางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญชวา หรือบางคนอาจจะเรียกว่าเหรียญยาวอนั่นเองนะครับ ส่งมาแบบนี้นะครับ มีเท่าไหร่เรารับไม่อั้นเลยนะครับ อันนี้จะเป็นตัวเมีย ตัวเมียดูแบบไหนครับ จะมีรูนะครับ ดูรูตรงนี้ เหรียญละ 500 บาทนะครับ แต่ถ้าเป็นคู่ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับ เป็นคู่แบบนี้นะฮะ เฉพาะตัวเมียก็คือจะมีรูแบบนี้ เหรียญละ 500 แต่ถ้าตัวผู้นี่จะมีเดือยแบบนี้ เหรียญละประมาณ 1,500 นะครับ คู่นี้ก็เริ่มต้นที่ 2,000 บาทเป็นต้นไปนะครับ ช่วงนี้ระมัดระวังกันด้วยนะครับ งานเลียนแบบเยอะนะฮะ 2,000 ก็ซื้อไม่ได้ครับ ถ้างานใหม่นะครับ ทำไมราคาต่างกันเยอะเลยนะฮะ ระหว่าง 500 กับ 1,500 ก็คือว่าตัวเมียเนี่ยจะหาง่ายกว่านะครับ เพราะว่าเหรียญบางรุ่นบางบล็อกแบบนี้ เขาผลิตเฉพาะตัวเมียอย่างเดียว ราคาก็เลยไม่แพงสำหรับตัวเมียนะครับ ตัวผู้จะแพงกว่า เพราะว่าตัวผู้จะผลิตน้อยกว่านั่นเองนะครับ ถ้าใครมีก็ทักมาได้นะครับ แล้วก็จะฝากอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าจะขายร้านผมเนี่ย ไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าใบเซอร์ ค่าใบรับรอง หรือว่าค่าใบประกาศสินค้านะครับ เดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเยอะฮะ ถ้ามีพวกต้องจ่ายค่าใบรับรองอะไรของเขาเนี่ย อันนั้นเลยก็คือมิจฉาชีพเลยนะฮะ สันนิษฐานไว้เลยนะครับ ส่วนใครมีอะไรอีกที่อยากจะมาขายผม หรือว่าอยากจะเสนอแนะอะไรก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณครับ สำหรับเหรียญอื่นๆที่รับซื้อนะครับ เช่น เหรียญเทรดดอลลาร์นะครับ หรือว่าเหรียญ 1 ดอลลาร์ หรือบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญหิ้วล้อ หรือว่าคนถือหอกนะครับ ส่วนราคาก็ผมมีแยกเป็น EP EP นะครับ เหรียญถัดไปก็คือเขาเรียกว่าเหรียญนกเม็กซิโกนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญมังกรเมจินะครับ ของญี่ปุ่น ที่มีราคาเพราะว่าเป็นเนื้อเงินนะครับ ต่อไปเหรียญหัวหนามของประเทศฝรั่งเศส หรือว่าบางคนก็จะเรียกว่าเหรียญอินโดไชน่านะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญของประเทศฮอลแลนด์นะครับ เหรียญนี้ไม่ได้แพงมากนะครับ ประมาณ 300 ถึง 500 บาทเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญหยวนซื่อไข่นะครับเหรียญจีนนะฮะ ต่อไปจะเป็นเหรียญedward นะครับ edward เนี่ยจะมี2รุ่นก็คือรุ่นเล็กกับรุ่นใหญ่นะครับ รุ่นใหญ่จะหนัก27กรัม จะผลิตแค่2ปีก็คือปี 1903 และ 1904 เราดูตรงนี้นะฮะ 03 กับ 04 ส่วนรุ่นเล็กจะมี3ปีก็คือปี 1907 1908 และ 1909 นะครับ ต่อไปจะเป็นเหรียญสเปนนะครับเหรียญสเปนเนี่ยอายุ200กว่าปีแต่ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับ สตาร์ทอยู่500ถึง 1,500 บาทเองนะครับ แต่ถ้าคาร์ลอสอันนี้ของสเปนเหมือนกัน แต่ถ้ารุ่นอื่นๆเช่นคาร์ลอส3คาร์ลอส4พวกนี้ราคาสตาร์ทอยู่ 1,000 ถึง 2,000 บาทนะครับ ต่อไปมาดูเหรียญเล็กนะครับของต่างประเทศเหมือนกัน พวกเหรียญเล็กต่างๆอย่างนี้ราคาไม่ได้แพงมากนักนะครับประมาณ100ถึง200 บาทเองนะครับ จบไปแล้วสำหรับเหรียญต่างประเทศนะฮะต่อไปมาดูเหรียญของไทยเรากันบ้างนะฮะพวกเนื้อเงินก็สตาร์ทตั้งแต่ของสมัยรัชกาลที่8นะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับสตังรูเนื้อเงินลายกนกนะครับ ที่มีราคาหน่อยก็คือเหรียญ20 สตังค์เราดูตรงนี้นะฮะตัวเลขเอาไม่ค่อยชัดนะฮะ20 สตังค์เนื้อเงินรุ่นนี้จะมีอยู่3ราคาก็คือ50และ20 50และ20ที่มีราคาก็คือเฉพาะ20 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญร.7นะครับก็คือช้างใหญ่นะฮะคือรุ่นนี้เนี่ยนะฮะจะมีอยู่2ราคาก็คือ25และ50 สตางค์นะครับ ต่อไปมาดูของรัชกาลที่6นะครับจะเป็นช้างเหรียญช้างอรพจน์นะครับ ต่อไปมาดูของร.5นะครับร.5เช่นเหรียญหลังตราแผ่นดินแบบนี้นะฮะจะมีรุ่นไม่มีรสและมีรสมีรสเราดูข้างใต้นี้นะฮะจะมีสตาร์ทตั้งแต่120จนถึง126ต่อไปมาดูช้างในพานของร.5นะครับจะมีช้างเล็กอยู่ในพานอันนี้นะฮะอีกรุ่นหนึ่งจะเป็นของร.4ร.4จะคล้ายๆกับร.5เลยนะครับจะต่างกันที่จะมีลายดอกๆตรงนี้นะฮะต่อไปมาดูพดด้วงนะครับพดด้วง จบไปแล้วสำหรับเหรียญเนื้อเงินนะฮะ นี่คือตัวอย่างนะ ต่อไปเรามาดูเหรียญที่ระลึกของรัชกาลที่ 9 หน่อยนะครับ ก็สตาร์ทตั้งแต่เหรียญ 20 บาท สามรอบของ ร.9 นะครับ ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท พ.ศ.ล. ต่อไปมาดูเหรียญ 50 บาท วาระ 100 ปีพิพิธภัณฑ์นะครับ เป็นเนื้อเงินครับ ต่อไปเป็นเหรียญที่ระลึกต่างๆ เนี่ย ให้เราจำไว้ว่า เหรียญที่มีราคาก็คือสตาร์ทตั้งแต่ 150 บาทขึ้นไปนะครับ ขอขอบคุณทุกๆ ท่านที่ติดตามและฟังคลิปนี้จนจบ เจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ